โอเค
นะครับ กุ้งตัวใหญ่เลยครับ อืม
ร้อยไหมครับ
ร้อนมากเลยครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบ Coco Food นะคะ อาหารง่ายๆสามารถทำทานได้เองค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมานำเสนอนะคะยำคะน้ากุ้งสดค่ะ ใส่หมูสับเพิ่มเข้าไปด้วยเพิ่มความหวานนะคะคะน้าสักประมาณสักสามร้อยกรัมค่ะ เราก็จะปอกเปลือกออกนะคะ เอาแต่ก้านข้างในมาเลย เอาแต่อ่อนๆนะคะ ถ้าเอาแข็งๆมันจะทานแล้วเป็นกากค่ะ ตัวนี้ลองปอกเอาแต่นิ่มๆเลย แล้วเราก็ใช้กุ้งเด้งค่ะ เป็นกุ้งแช่แข็งแล้วก็หมูสับค่ะ พริกซอยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ หัวหอมค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นมะนาว ผักโรยก็เป็นต้นหอมผักชีขึ้นช่ายแล้วแต่เราจะใส่เลยนะคะ หาวัตถุดิบอะไรได้ก็ลองเลย เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเราเดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปสักนิดนึงอะค่ะ นิดเดียวเลยหยิบมือเดียวเลย แล้วเราก็ลวกคะน้าก่อนเลย เพื่อที่จะใส่เกลือเนี่ยเพื่อเป็นเคล็ดลับนะที่เวลาลวกผักแล้วมันจะเขียวค่ะ แล้วก็ลวกเสร็จแล้วเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลวกเสร็จแล้วเราจะตั้งขึ้นมาน็อกน้ำเย็น ไม่ต้องนานเลยค่ะ เพราะน้ำเราเดือดอยู่แล้ว ถึงบอกว่าพอน้ำเดือดปั๊บ เราใส่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวสักประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็ตักเลย เพื่อที่จะให้ก้านคะน้าของเรายังคงความกรอบอยู่นะคะ น็อกน้ำเย็นเลยเพื่อไม่ให้มันสุกเกินไป นะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็ยกเลย แล้วก็ตักไปใส่น้ำเย็นเลยค่ะ ลวกก้านคะน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกกุ้งต่อเลยค่ะ กุ้งนะคะ เราใส่ซีอิ๊วขาวสักนิดเดียวพอค่ะ เพื่อจะให้กุ้งมันมีรสชาตินะคะ แล้วก็น้ำเดือดๆนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งเด้งนี่ลวกน้อยกว่าผักอีกนะคะ เพราะว่าถ้าลวกนานแล้วมันจะสุกเกินไปค่ะ มันจะไม่เด้ง เสร็จแล้วก็ตักพักไว้เลยค่ะ ต่อไปเรามาทำหมูสับเลยนะคะ หมูสับก็ใส่ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง เพื่อที่จะให้หมูมีรสชาติเหมือนกันนะคะ คลุกๆให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอหมูไม่ต้องสุกจนแข็งเลยนะคะ เอาแค่สุกพอหวานๆ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่คือถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแทนได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ มะนาวเลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะ ชอบรสเปรี้ยวรสหวานนะคะ ถ้าคนไม่ทานเปรี้ยวก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ แต่ถ้าอันนี้เราน่าจะใส่สักประมาณสามลูกค่ะ คนน้ำมะนาวกับน้ำตาลปี๊บให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ส่วนผสมอื่นค่ะ พอคนน้ำตาลปี๊บกับมะนาวให้เข้ากันแล้วนะคะเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่นลงไปเลยค่ะใส่พริกลงไปก่อนนะคะเพราะว่าพริกกับมะนาวเนี่ยมันจะทำให้สีพริกเราไม่ดำค่ะ น้ำปลาสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะสักประมาณตัวนี้ทำยำก้านคะน้ามันจะออกหวานหน่อยก็สักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ถ้าใครไม่ทานหวานก็สักช้อนชาเดียวพอค่ะนี่ค่ะผักเราใส่เข้าไปเลยเพื่อให้มันซึมกับน้ำยำนะคะพวกหอมแดงหอมใหญ่ มะเขือเทศค่ะเราก็คลุกให้มันเข้ากับน้ำยำก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวที่เป็น เมนูหลักลงไปนะคะ นี่ค่ะน้ำยำเราพร้อมแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมลงไปเลยค่ะกุ้งหมู แล้วเราค่อยใส่ก้านคะน้าสุดท้ายเลยค่ะ หมูถ้าใครชอบเยอะก็ใส่หมดก็ได้นะคะแล้วแต่เลยหมูสับอันนี้เราสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเองค่ะกุ้งเราก็สักประมาณร้อยกรัมพอก้านคะน้าเราประมาณสักหั่นแล้วน่าจะเหลือประมาณสักสองร้อยกรัม นะคะคนให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อให้น้ำยำซึมเข้าตัวผักแล้วก็ตัวเนื้อสัตว์ของเราเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะไม่พอนะเพราะมันเรามีทั้งน้ำในผักแล้วก็น้ำในหมูแล้วก็กุ้งค่ะ เมนูนี้สักประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะถ้าเราเตรียมเครื่องเสร็จมันจะช้าเฉพาะตอนปอกคะน้าค่ะ ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะถ้าใครชอบเปรี้ยวก็อาจจะบีบมะนาวเพิ่มไปสักซีกหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อที่จะให้มันหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะใส่ผักโรยตามลงไปตามใจชอบเลยนะคะวันนี้เรามีแค่ขึ้นช่ายเราก็ใส่แค่ขึ้นช่ายเลยค่ะ นี่เรามีก้านคะน้าสดด้วยก้านคะน้าอ่อนๆเนี่ยค่ะถ้าเราไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนมันจะกรอบๆนะคะทานสามารถทานเป็นผักเครื่องเคียงที่ผักสดได้เลย เสร็จแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะยกจานเสิร์ฟ ทานคู่กับคะน้าสดเลยค่ะมันก็จะกรอบๆแล้วก็มีผักสดแล้วก็ผักที่เป็นคะน้าลวกนะคะกุ้งเด้งๆกรอบๆเลยค่ะทำอาหารไม่มีผิดถูกลองทำกันไปนะคะแล้วเราก็จะเก่งขึ้นเลยค่ะลองทำกันดูนะคะหลายๆคลิปหลายๆช่องที่เราชอบถ้าไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงนะคะกด subscribe ให้เราด้วยก็ได้ค่ะแล้วก็ทานอาหารเป็นยาดีกว่าทานยาเป็นอาหารนะคะลองใส่เลยค่ะสมุนไพรทั้งหลายช่วงนี้โควิดนะคะทำอาหารทานเองที่บ้านจะปลอดภัยขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
นะครับ กุ้งตัวใหญ่เลยครับ อืม
ร้อยไหมครับ
ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวแพ้อืมไอเรื่องก็ติดตามกันด้วยนะครับต้นครับ